แม่เพชรเนี่ย
ก็ต่อกลางไงทำไมอะ
วิธีการชนะง่ายๆเลยนะครับ ไปขุดเตียง
เออ
แล้วฆ่ามัน
เป็นไง
ทำไมกูไม่รู้เลยวะ เฮ้ย
เออ
เออนั่นสิ
ไม่รู้เลยว่าทำยังไงอะ
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยนี่เรา
เจ๋งว่ะ
ทำอะไรกันอยู่ตั้งนานเนี่ย
จะขุดเตียงต้องทำยังไงอะขั้นแรกอะ เอ้ยน้ำเงินหลุดกูไปน้ำเงิน
อย่าเพิ่งเอาวูคุมเตียงให้แบงค์นะโจ้ไม่ขี้เกียจขุด
ไปทำไมวะ อะไรนะ
เล่นไม่
อะไรนะแปง
เดี๋ยวเพิ่งเอาวูคุมเตียงให้ไม่ขี้เกียจขุด
แปลงน้ำเงินเหลือ2
อ๋อ
คน
ไข่มันตก
ไปไหม
เรื่องมานานแล้ว
ไปทำไมวะเอาคนที่มันเยอะๆก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
เก็บไอ้คนน้อยๆก่อนไงมีแหล่งทรัพยากรเยอะ
อยู่ อยู่น้อยๆอ่ะปล่อยมันไปเพราะมันก็สู้เราไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
มาเก็บพวก
เก็บไว้ตบเก็บไว้ตบสายเกมรู้จักเปล่า
น้อยๆก่อนเก็บพวกน้อยๆก่อน
เดี๋ยวมันก็มาตบเราหรอก
ข้อดีของไอ้คนน้อยๆคือมันมีโอกาสช่วยเรา
อันนี้มาเห็นด้วยกับไอ้ภูคนไปตบคนน้อยๆก่อน
แต่ เพราะว่ามันมีโอกาสช่วยเราทำลายสีอื่นก็จริงแต่มันก็มีโอกาสช่วยสีอื่นทำลายสีเราเหมือนกัน
ถ้าทุกคนคิดว่าจะปล่อยสีน้อยๆไปอ่ะ จะไม่มีใครไปตีเลยแล้วมันก็จะอยู่เป็นสีสุดท้าย
ระวังนะตรงเพจมัน
อันนี้คือแนวคิดของผมนะครับทุกคน
อย่างน้อยตอนท้ายเกมเราก็ตีมันง่ายกว่า
แนวคิดของผมนะครับปิดทุกสีไปเลย
2v4 เงี้ย เออ
เอ้ยขอโทษนะแดงวินวอล์กบิดได้
อะไรนะ
ฮะ
ดีจังวะ
อะไรนะ
เก่งกันมากเลยแต่ละคนเนี่ย
ไม่ใช่วินวอล์ก
มูนวอล์ก
มูนวอล์ก
moonwalk
ผมบอกเลยนะครับ
windwalk โอ้โหลองหนต่อ
อร่
น่ากลัว
อย
เดินลม วินวอล์กเดินอากาศได้
กูบอกเลยถ้าสมมติว่าตานี้ชนะนะกูบอกเลย อร่อย
คือยังไงอะวิน
สีแดง
moonwalk และบิดคือยังไงอะ
ก็ไม่ต้องกด shift ไง
คือเหมือนเดอะ
ก็คือเดินถอยหลังแล้วก็ต่อต่อต่อแบบไม่กด shift อะ
อ๋
no shift
ดูดิเร็วมาก
อ
มันต่อเร็วเกินอ่ะ
ก็
คือแบบกูยังเดินไม่ถึงมันเลยมันต่อเสร็จแล้ว
สักพักสีแดงที่ connected จบเลยชัดแล้ว
คือความเร็วการต่อเท่ากับความเร็วการเดินถอยหลังเราอะ
แบะ report
อ้าวอ้าว
รีบเหรอวิน เดี๋ยวไปช่วย
อ้าว
ต้องช่วยไหมเดี๋ยวว่ามึงเก็บได้
พี่แดงครับพี่แดงครับลงไปครับ
พี่ก็ มันผิดพลาดแล้ว
เลือดหกอะ เลือดเจ็ดเนี่ยฮะ
ตีไกลอีกแล้
ฮะ ฮะ
วตกไม่ตาย
ฮะ เลือดเจ็ดนี่ยังไง
วินต่อ diamond ให้หน่อยดิ
ตืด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  ตืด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 
ต่อได้ว่าคืออะไรหรอผมแค่
ว้าว
diamond
ปิดเกมอย่างเดียวอะ
ไอ้เหี้ยกูวางบล็อกทันนะเนี่ย
อะไรนะ
ขุดเตียงเป็นอย่างเดียว
ลงไป
เฮ้ยต่อให้หน่อย
มือเปล่าเหรอครับ
แบงอยากอัพแท็บ
อ่ะโอเคโอเคต่อ
โง่ โง่
สายตาไม่ดี
มือปราบอัคคี
อือหือ
ครับ
เดี๋ยวเกมนี้มีชุดโซ่ด้วยเหรอ
โง่ มี
มีดิ
อ้าว
อ๋อเออกูลืมไปกูเมาไม่มีอะไร
เพิ่งรู้ รู้
มึงเพิ่งรู้เหรอ
กู
มึงเล่นมากี่ตาเนี่ย
เมาไม่มีอะไร
เพิ่งรู้ว่ามันมี
มึงเล่นถึง10ตายังเพื่อน
ถึงแล้วเปล่ากู
ว่ามันเล่นเป็นร้อยตาแล้วนะ
ไม่ก็ปกติกูชอบฆ่าชุดโซ่จนกูลืมไปแล้วมันเคยมีชุดโซ่อยู่ในเกม
กูจะบอกว่าแดง PVP ได้สุดยอดมาก
อะไรว่า
แปลว่าโหด
สุดยอดคือโหดหรือว่าอะไรอธิบายดีๆดิ
ฮะ
อธิบายก่อน
อืม
กูเห็นคนตกไปหนึ่ง
ต้องมาสู้เองเว้ยมันจะเข้าใจ
โอเค
มึงคิดว่าพีพี
อธิบายมาส
โอ้โหแบงกูเห็นแดงวาร์ป
เพื่อนิ กูบอกไปแล้วว่ามัน moonwalk บิดได้
แดงมันวาร์ปกูเห็นแดงวาร์ปเป็นปีศาจ
กูบอกไปแล้วว่ามัน moonwalk บิด
วินมึงจำไอตัว moonwalk บิดคราวที่แล้วได้ปะล่ะ ที่เราเจอรอบนั้นอะ
เก็บ diamond กลับมาเยอะๆดิขออัพแท็บกระดาษหน่อย
แบบนั้นเลย
กูจะเข้าไปบวก
โอเคเยี่ยม
ไหนอยากรู้มัน
บอกเลยนะครับว่า
มี diamond เหลือป่ะวิน
หลักการไม่
พีซอยากจะบุกมากแต่พีซไม่ไหวแล้ว
พีซทำไมพีซไม่ไหว
หมดแล้ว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 แปง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวมาไปเก็บเกี่ยวเพิ่มเก็บเกี่ยว
ฆ่าตัวตายไปเลย
PHUTHAILAND ตีบ้าน
ได้กูไม่มีอะไรนะกูมีแต่ดาบ
เสียงคีย์บอร์ดใครดังวะ
ก็เสียงบ้านคุณนั่นแหละกูมีแต่ดาบนะโจกูเตือนแล้ว
โยโร่ละโลโยโร่
อ้าวงั้นมึงไม่เข้าก่อนวะมึงมีแต่ดาบอะ
ฝากกันบ้านหน่อยนะ
เข้าก่อนแล้ว
เออ
กูวาบโจเอ้ยกูไม่ตายกูตีต่อ
ดวงดีแล้วเหรอเนี่ย
เป็นไปไม่ได้นายไม่ตายงั้นเหรอ
บุกแดงทีไรกูต้องหยิบบล็อกไปทุกทีมันไม่เคยมีทางสมบูรณ์เลย
สกอร์2-1ก็มาดีครับ
อะไรวะ
RV
อะไรวะ
อ๋อ
211อ๋อ
212 224
4 2 1 1นี่โคตรแหกกฎคณิตศาสตร์อะ
236 248
2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 3 8 16โอ้ยพอเถอะไอ้สัส
แล้วเวียเล่นได้
2918
กูบอกว่าพอเถอะ
เฮ้ยเวียเล่นได้ไงอ่ะนี่ดีกรีแรงคองเลยนะ
แรงของด้วย
เออ
ไม่เกียนโด
ครูดูเลือดกูก่อน
ฮัลโหล
มึงดูเลือดกูก่อน
โอเคเป็นมิดโอเคเป็นมิดลาก่อยโจกกลับแล้วน้ำเงิน
แรงคอง
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเง
พี่เงินวิ่ง
หนาม
ิน
ไปแล้วมีใครอยู่บ้านิไหม
น้ำเง น
หนามเงิน
I'm here
โอเค
ผมติด
baby
หนามเงิน
แฟง ระวังไฟบอลครับแฟงเป็นไรครับ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแค่ fireball เอง
หนามเงินดองนำปลา
จะไปกลัวอะไรกับ fireball นะครับ
เดี๋ยวใกล้จะอีก6 เม็ดก็น่าจะได้นั่นแหละ
ไอ้นี่ก็ธนูอีก
เฮ้ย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 อินวิท
บ้านรวยนักเหรอ
ฮานูเลยเหรอ
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมีคนจำไป
โดนสแปมเมอร์เลย
เออไม่ได้อยู่บ้าน
มีคนจำไปเพื่อนมีคนจำไป
ไม่ได้อยู่บ้าน
ตายกลับบ้านแล้วเพื่อน
เมเดเมเด
ไม่ได้อยู่บ้าน
ตายกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้อยู่บ้าน
ใครอยู่บ้านอยู่ปิดแล้วปิดแล้วเข้าเลย
หนอนมาแล้ววินหนอนมาแล้ว ปัก
ตกเรียบร้อย
โอเคสวยมากนายทำดีมากพี่
พีพีโย
ไป
EP
โร่
โยโรส
โยโรส
ไม่พีพีโบโล
ไอ้นั่นมันไอ้คิงล็อก
โบโลนั่นมันไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้เบส
พ่อแฟรงค์ชื่อใน
ไอ้นั่นมันโยโย่วะ
RV ชื่อว่าอะไรวะ
หรือว่ามันไม่มีโบโบวะ
มันชื่อโยโย่หรืออะไรนะ
KP โยโย่ KP โยโย่
กิดโยโร่
โยโย่
โยโร่โง่
อ้อยโอเคลงมากับกู
ใส่กันไปเลยเพื่อนหรือคอน นี่แรงคนจริงหรือเปล่าถามหน่อย
เออเออ
เฮ้ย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 
เอ้ยไอคอนจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณดูถูกนะครับผมแรงจริง
ทำไมเกม RV มีแต่พวกเด็กเกียร์ล่ะ
เออมีแต่พวกเด็กเกรียนอ่ะ
ไอ้ตัวเหยียด
เออแปลงพี่มะนาวไดสี่ละ
ทำไมพี่มะนาวขยันวะ
แม่งเร็วยิบหายเลย
แปลงรู้ป่ะกูไม่ได้ไต่เลยกูไต่
แค่ได้สี่เหรอ
แต่ก็ไม่ได้ไต่เลยอะนะ
ใช่ จำที่ค่ายบูรณาการได้ป่ะมันเพิ่งเล่น
ทำไม่ได้แค่ได้สี่เหรอไม่เคยไปแบบ คือน้อยไปอ่ะอ๋อไม่ใช่
ไอ้แปงตอนนี้อยู่แรงอะไร
ขอโทษครับขอโทษ
แต่มันเล่นแป๊บเดียวเองนะเว้ยมันเรียนรู้เร็วมากเลยนะ
แล้วแปง อยู่แรงอะไรแล้ว
ตอนค่ายบูรณาการมันยังเพิ่ง
ไม่
ไม่ได้
เล่นอยู่เลย
มัน
เล่นเลย
อะเรายังนั่งสอนกับ
ไม่ใช่
เอ้ย
มันอยู่เลยอะ
เป็นไปไม่ได้เออไอ้ภูยังมาเล่นอยู่เลยมันจำได้
เดี๋ยวนะ ใจเย็น มันไต่กับไอ้พวกห้องหนึ่งมันใช้ความเป็นผู้หญิงของมัน
อ๋อ
อ้าวเหรอ
ทำให้แบบไอ้พวกผู้ชายห้องหนึ่งมันช่วยไต่
อ๋อ
ไม่ใช่ห้องหนึ่งห้องสอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช้ความไอ้ชอบคำพูดมากเลยใช้
ไอ้
ตอนนี้แปงอยู่แรงอะไรแล้วอะ
ความเป็นผู้หญิง
เที่ยทางขาด
ไอ้พวกผู้หญิง
แพทละมั้งมันไม่ได้เข้าไปเลย
ไม่แปลงน่าจะอยู่ใด
ว่ากูน่าจะตกไป silver แล้วนะ
แปลงน่าจะอยู่ใดแหละเพราะคราวที่แล้วแปลงใดกว่านี่
หรอ ไม่รู้ว่ามันไม่ได้เข้าไปเลย
โอ้โหไหลเป็นไปเลยร้องไห้
ใช่ไหม
ไกลกว่า
แล้ว
จำได้แค่นั้นแหละ
พี่แค่อยู่กอเลียสกับน้องๆอ๋อไม่ใช่ ขอโทษครับ
ดุมาก
ครั้งล่าสุดกูจำได้กูอยู่แพทซึ่งป่านนี้กูน่าจะอยู่โกไม่ก็แพทเหมือนเดิม
ยังไม่มีใครต่อไปกลางอีกเหรอหรือว่าโดนตัด
พวกนี้แบบอย่างเงี้ยอย่างยิ่ง
โดนตัดดีสัตว์
เฮ้ยแดงไปแดงไป
ไปเองโจ้
ไปไหน
แย่งกันต่อ
แดงมา แดงมา
มาบ้านเหรอ
ยิงมารับอยู่ ไหนวะ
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 ทักทายมันดิ
ไหน
ไหนว่า
ไหนวะวิน
วิน
มึงโกหกกูเหรอ
หลอกไป
ไม่ได้
ไม่
เหรอ
อินวิทใช่ไหม
แดงแดงไปน้ำเงิน
เอ้า
อ๋อ
มึงบอกแดง
โอ้โห
ทำไมมันได้ยินว่าแดงไปบ้านวะ
ไป ไหนวะ
มันหลังระบุด้วยนะแบบ
กูเห็นแดง
ถ้าไม่ได้ไปบ้านก็ระบุด้วยนะว่าไปไหน
บอกเลยแป้ง จับไอ้กู
วันหลังอะถ้าไม่ได้ไปบ้านก็ระบุนิดนึงนะฮะ
แป้งมันมีคนวิ่งกลับบ้านไปแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
โอ้โหไอตัวนี้มันเก่งว่ะ
เฮ้ยมันมาจริงว่ะ
ตามมันไปดิ
มันมาจริง
อ่ะ
เอ้ยกันด้วย
กันดั้ม
ตายยัง
กันดำอะไรวะ
ตายละ ทุกคนครับมีใครจะ
มี
ไอ้
เอา
คนไป
ผู้หายไปไหนไอ้ผู้หายไปไหนไอ้ผู้หายไปไหน
มีตัวไป กูกลับมาบ้าน
ผู้
ไอ้ผู้
เอา
อะไร
มึงตบมาใส่หน้ากูแล้วกูตายไปพร้อมกับมันเนี่ย
ไอ้แป้ง
เป็นการสูญเสียที่ยอมรับได้
ข้างหลังแป้ง
รับได้เหรอวะ
รับได้
มีสองตัวมันควรจะไม่เสียไปวะ
แป้งหลัง แป้งบวก
กูไม่เข้าใจ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไป
อ่ะ
เดี๋ยวกันให้ไปเลย
แล้ว
อ่ะ
ไม่ไป
แต่เอ็ม
เฮ้ยเพื่อนเหน็บเรากินเหน็บเราเหน็บกิน
สู้ เราต้องสู้
สู้ดิสู้
นิ้วอ่ะ
สู้สู้เรียบร้อยแตก
โอ้คนละ
มีคนบู๊กลับมาด้วย
ไปละ
เราต้องสู้
เฮ้ยตาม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 หน่อยตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
ของ เราไม่สนคิวใช่ไหมแปงทำไมอ๋อเลือดกูเหลือสี่หัวใจกูตามไม่ได้โจไอ้แปงกลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่
นายมาเล่าไปเสี่ยงบ้านนายเรา
รู้
โอ้
มีเหตุผลอะไร
เปล่าหลังจากกูพูดไปไอ้โจวิ่งไปแล้วเว้ยแปง
โห
นายต้องไปช่วยโจโจ้สิ
แล้วโจก็ เหลือสี่หัวใจ
แป๊บหนึ่งเพื่อนเหน็บกินนิ้ว
อ้าวไอโจตายแล้ว
เหน็บ
อ้าวเหน็บกิน
แปงของเรา
เดี๋ยวนะมันกันนี่ป่ะมันกันกระจกป่ะ
รอบนี้ไม่ใช่เท้าแต่เป็นนิ้ว โอ้
สักพักนิ้วไอโจล็อกจบเลยนะ
<laughs> นิ้วไอโจล็อก
คีย์บอร์ดถ้าคีย์บอร์ดค้างก็รู้กันนะ
อะไรระเบิดตุ่มตามวะ
ใครมันยิง fireball จังเลย
ไอ
อ้าว
แค่
พวกใช้ fireball user
อ้าวแห้งเหมือนแห้งนะเนี่ยใจเย็นๆนะ
แห้งดีไปเลยละสี่หัวใจ
ไอพวก fireball user
กูเนี่ยแห้งนะ
ไอพวกสมาคม fireball แห่งประเทศไทย
อ่ะทำไมมาแม็กวีเดอร์มันเก็บหมดเลยวะลูกศิษย์ดาร์คเวเดอร์
อ่ะไปนอนฟอร์เชย
ลอร์ดเวเดอร์ไงภู
แน่นอน เดี๋ย
โอ้โห หลายหน่วย
เอาเผลอไปแลกไม้มันแลกผิด
เอา
ใครมันโดนลุมตีอยู่อาลาก่อยบิน
คุณเคยประสบปัญหานี้ใช่หรือไม่ลืมแลกชุดเกราะ
เอ้ย
ไม่อ่ะ
โจลืมแลกเกาะแล้วโจบัว
ไอ้ภูมีเพื่อนตามมาเต็มเลย
กูไปเลย
กดได้พลาดหันหลังไปดูหันหลังไปดู
กูต้องวิ่งไปกันบ้านก่อนเราไม่มีเวลาแลก
มิตรภาพ
มาเป็นแก๊งเลย
เกราะแล้ว
มิตรภาพเนี่ยนะป๊อปเป็น
มิตรภาพ มิตรภาพ
อ้าวใครตกวะ
อ้าวไม่ล่วงเอ้ย
มันอยู่ที่สูงกว่า
มันอยู่ที่สูงกว่า
เน็บกินนิ้วอยู่ใจเย็นเน็บกินนิ้วอยู่
เอา
กูกด WASD ไม่ถนัดตอนเนี้ย
ไปบอล ไปบอล
ป้องกันบ้าน
ก็รีบซื้อดิเฮ้ย
ไม่มีเงิน
ไอ้พวก
สวย
ไม่มีเงิน
โจร
มันโดดลงมาแล้วมาช่วยรับหน่อย
อ้าวคิดตัน
จำดาวจำดาว
คือดูจากความสูงมันก็
เริ่มแล้ว
ไม่ควรต่อแบบนั้นน่ะ
จำดาบจำดาบ
แอมเกย์หรือเปล่า
โอเคชัดเลยอันใหญ่
เอาอีกแล้ว
โอเค
โอ้แป้งโอ้ยแป้งแป้งโอ้
แปงคิดว่าเปิดเทอมมาจะได้ไต่แรงต่อไหมแปง
ขอความร่วมมือครับอย่าเหยียดเพศครับ
ก็ได้แต่นะถ้าเกิดพวกนาย
อ๋ออย่าเหยียดเพศ
มาเล่นกับเราอะเราก็ได้ไต่อยู่
ไม่เราไม่เล่น
แปงจะคิดว่าเปิดเทอมจะได้เล่นแรงมากไหม
ไม่หรอกนายไม่ต้องมาเล่นกับเราเราก็ไต่แล้วแหละ ช่วงนี้เรากลับมาไต่แล้ว
ฮะ อะไรภู
เปิดเทอมมาจะได้แรงมากไหม
ก็ต้องเล่นแหละ
เล่น
เออ
ก็ต้องเล่นดิ
ก็มันไม่ได้เล่น Minecraft อะ
เล่นไม่ได้ครับ
ตอนกลางวันเกมมือถือจะให้เล่นอะไรอ่ะ
ไม่มี
Call of Duty มั้ง
เล่นไม่ได้อะครับ
Identity V ไหม
Call of Duty V เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยดูอีกที
เดี๋ยวค่อยดูอีกที
ได้
ยังจะมาดูอีกเหรอ
ก่อนเปิดเทอม
อ่า
ก็ใคร
โอ้โห
ให้
เหลือ
กว่าจะเปิดเทอม
ดูอีกที
โปรแกรมอะไรในโทรศัพท์เยอะกว่ากันก็นั่นแหละ
กูว่าแห้งตายก่อนอะ
พี่มะนาวเหมือนเขาน่าจะเล่นแต่เกมโทรศัพท์อะถ้าแม่งไปไดมอนด์ได้พวกกูแม่งยังไม่ขยับเลยตอนนี้
ก็ มันไม่เล่นคอมอยู่แล้วถ้ามันเล่นคอมกูชวนมันเล่น Minecraft ได้อะเออ
ไม่พี่มะนาว
ไม่มันเล่น
แหม
มันมี
ไมค์ครับนะเว้ย
ฉลาดนี่
ไอ้พวกผู้ชายห้องสองมันแบกนายไม่รู้เหรอ แล้ว
รู้
สู่
ดีกรี
ได้ไงว่า
ห้องสอง
มันแต่ละ
คราวที่แล้วบอก
หรือห้องหนึ่ง
คนเนี่ยแรง
ห้องหนึ่ง
ว่าวิน
คอน
ห้องสองหรือห้องหนึ่ง
แล้วมึงบอกห้องหนึ่ง
ห้องสอง
โปปด
อ่ะไอ้เหี้ยตัดทางอีกตีเนี่ย
โป๊ะ ไอวินผิดศีล
ไอวินโปปด
เอ้ยใครมีบล็อกบ้างเอ้ย
เสียงอะไรคำรามวะ
แต่ฆ่าใครไม่รู้แล้วมันร้องอย่างนั้นแหละมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มีบล็อกบ้างไหม
เสียงอะไรคำราม
เถียงอะไรคำราม
แล้วทำไมทางกลับบ้านกูเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้วะกูกลับ
คนแม่งป่าฝ่ายบ่อนไหนเหี้ยเอ้ยภูมา
หลุมดักควาย
สักพักบอกมากูกระโดด
คือมันโดดถึงแหละแต่ต้องใช้ skill กระโดดขั้นสุดยอดอะ
สักพักบอกมากระโดดไปปุ๊บไอ้โจวางบล็อกอัดหน้าจบเลยนะจบเลยนะ
อ่า
เอ้ยเอ้ยค้างโอ้โหนายเล่นคนค้างอ่ะนายคิดยังไงอ่ะ
โอ้
คิดดีแล้ว
เออตอนนั้น
คิดดีทำดีพูดดี
นายเล่นคนค้างนี่นายคิดยังไง
ไปเลยอย่าไปกลัว
พุทธังทำดีทำมังทำดี
ไม่มีอะไรจะเสีย
สังฆังทำ
เอาอีกแล้วเอาอีก
ทำ
ดี
แล้ว
ดีไอ้แป้ง
มึงมาศีลธรรมช่องกูอีก
เอ้ยจะส่งมาให้มันทำไมเนี่ย
แล้วใครมันอินวิทวะ
มันบินไปเอง
เดี๋ยวยื้อให้
ไอ้แป้งเฮ้ยไปผ่าน
มันบินไปเองอะไรเล่า
มัน
มันบินไป
เอา
บินไปผ่าน
เองมันก็โปดิ
ไปโดนเหมารวมตี โอ้ย
ใครมันใช้ super jump
อะไร อะไรอะไรอะไรเอ้ย
มันบินไปเองเหรอภู
แป้งแป้งไม่ใช่
คอมโบเรียบร้อยลงรอย
เอาตก
แบบว่าต้อง report เลยนะ
มันบิน
ใครมันบินวะ
โจโจบิน โจบิน
ไอ้ภูตีส่งมาให้แปงแล้วก็บอกมันบินไปเอง
คิดยังไงอะ
มันรู้เลย
คิดยังไงอะ
จะอ้างว่าแบบเอ้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้เว้ย
มันบิน
มันบินไปเอง
มันบินไปเอง
กูเรียน กูจะบอกว่ามันกระโดดไปเองไม่แปลงกูไม่ได้บอกจะพูดผิดเว้ย
มันสองทีแล้วนะ
มันบินไป
มันสองทีแล้วนะไอ้ตบใส่หน้าคนอื่นเนี่ย
จะบอกว่ากระโดดไปเองเว้ย
รอบที่แล้ว
กูจะบอกมันกระโดดไปเองเว้ย
ตอนที่กูไปกันมันก็ตบใส่หน้ากู
มันบินไป
มันบินไปเอง
ไม่นะมีอะไรผ่านหน้าเราอีกแล้ว
ไป report แป๊บนึง
วอตด็อกไงถามได้
บินพรุ่งนี้นายจะ
ไหนเนี่ย
มันบินบ่อยไปนะ
หยุด ถ้าพรุ่งนี้บินได้ไหมนะ
วันๆไม่ทำอะไรนอกจากบินหาผู้เล่นแล้วอะ
วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วบินหา
เออก็มัน
บินอย่างเดียว
ถ้ามอง
น่าจะมีหน้าที่แค่นั้นแหละวิน
พอ
ไอ้แป้งวอตด็อกถ้ามอง
มันต้องมองหรืออะไรวะ ไม่เหมือนตอนนั้นอ่ะเออคนไทยหน่อย <laughs> ตอนที่เราเล่นกับบูมกับภู
อ๋อ
อะไรวะ
เบอร์เดอร์
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ไอ้ภู
อ๋
คาเฟ่อะ
อย่างโรคจิตเลย
อ ไอตานั้นนี่เอง
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอะไร
ก็ตอนแรกมึงให้ถามโรงเรียนกูก็ถามพวกมึง
ผมก็บอกไปเลยโรงเรียนชื่อดังย่านปากเกร็ด
เขารู้เปล่าเขาอยู่โรงเรียนรู้เปล่าเขาอายุเท่าไหร่15แล้วพวกกู13 14
เดี๋ยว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  14 พี่ด้วยนะ
แล้วพอเขาถามอายุไอ้บูมแม่งตอบไปว่าอายุใกล้ๆกันใช่ใกล้ๆกัน
ผมโดนลุมแล้วครับทุกคน ช่วยผมหน่อย
เออก็ห่างกันไม่กี่ปีเอง
วิ่งไปช่วยอยู่ 1 ปีเอง
มันนี่ดิ
เออนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
ตราบใดที่ครูไม่สั่งงานเยอะก็ถือว่านิดเดียว1 ปีนะ
โอ้โห
นะ
<laughs> ทำไมดูข้อแม้มันเยอะเนาะ มาลงมาให้หมดมา
กูว่าการบ้านน่าจะอัดแล้วนะเนี่ยในเมื่อเขาลดเวลาเรียน
โอ้ อ๋อเหรอกูจะบอกให้ว่าลดอะไรล่ะเพิ่มด้วยซ้ำ
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ตรงไหนก็ไม่รู้
ลดอะไรล่ะ
มันไม่ได้ลดนะมันเพิ่ม
ลดช่วงเวลาในการเรียนล่ะ
เพิ่ม เพิ่มช่วงเพิ่มเดือนครึ่งเนี่ย ลดเหรอ
เพิ่มเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ใช่
เพิ่มเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
เพิ่มเวลาเรียนลดเวลารู้
วันนี้ปลาแปงข้างหลังแปง
you know
เดี๋ยวช่วย
มาส่งลงไปให้แล้ว
มันหนี มันจุกไอ้นี่จุก
มันอยู่ข้างล่างแต่เราจะไปตีบ้านมัน
นี่คือการจับกุม
นั่นเป็นคำสั่งของนายค่ะ โอ้ย
Order 60 executed
อะไรนะ
ไปแป้งคุด
อะไรวะออเดอร์ซิ
เอออะไรวะ
คุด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 
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้านายไม่ดู Star Wars เหรอ
คุณ อะไรล่ะมันเล็งมันอยู่เอ
นายไม่ได้ดู Star Wars เหรอ
้ย ดูสิ
พูดไม่ชัด นี่ไงลอร์ดเวเดอร์ฆ่าพวกมึงน่ะ
ลอร์ดเว
เรา
ลี
เดอร์
มาดูภาคสามก็ได้
เดอร์
สามหรือสองแต่ต้องดูภาษาอังกฤษนะ
มันรู้แต่มันพูดว่า execute order 66นะเว้ย
อ้าวเหรอ ฮะ
order 66 executed ไม่มีนะเว้ย
<laughs> กูหลอนจากไหนวะ
ไอ้โจ
ไอโซ่หลอน
เฮ้ย กูดูจากไหนวะ
เย็นเย็นโจ เย็นเย็นนะ
ใจเย็นเย้
ต่อด้วย
เอ้ยไฟบอลมาอย่างนี้เลยเหรอน่าเกลียดไปมั้งคุณพี่
ไม่น่าเกลียดหรอก
ศูนย์หน้ามันเนี่ย
แค่ไฟไปดิ
ประมาณละ
ลาดเก่งเว้ยคนนี้
นมอยู่ไหน
ใช่ไหมล่ะโชคไปไม่มีบอก
ไม่มีเหมือนกัน
มันมีปัญหาแล้วโชค
เดี๋ยวไป
<laughs> มันกระโดด
ไม่มีใครมีบล็อก
<laughs> มันโดด
แต่รู้สึกดี
ทำไมว่าต่อ
ลงวอ
มากเลย
แองมันโดดลงวอไปสองตัวแล้วอะ
ไปถามเขาไม่ได้อะ ไปถามเขาไม่ได้เอาแปง
ไปไม่ได้ไม่มีบล็อก
เฮ้ยเขียวมาทางน้ำเงิน ตีเราดิ
คือมันวิ่งกระโดดลงวอยไปสองตัวแล้วเพื่อนเอาไงดี
เขียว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 วินนี่ปะ
มันจะ
เขียวเขียววินนี่ปะ
สงครามอะไรของพวกมึงเนี่ย
โอ้
สงคราม
เรียบร้อย
ยดวงดีว่ะ
โคลน
ตกไม่ทัน
กูเห็นแม่งย่อแล้วตีตีเรียบร้อยดอกหลอดเวเดอร์สังหารพวกมึง
ผมได้ emerald ฟรีเลยวะไม่คุ้มละ
อาจารย์เคโนบีบอกว่าไม่มีอะไรเป็นโชคหรอกเว้ย
น่าจะโดดตาย นายมีบล็อกไหมอ่ะ
ไม่มี
ใครมีบล็อกบ้างอ่ะเฮ้ยวินทางแดงไม่สมบูรณ์
ไอ้แปง สักพักไอ้แปงบอกมีบล็อกปุ๊บอยู่ดีๆแปงแม่งเดินตกจบ
กูเตือนมึงแล้วนะ
แดงกำลังแดงเต็มเปี่ยมเลย
เลย
โอ้ย วินโดว์พายเด้ง
ใครจะไปงานศพวะ กูว่า เอ้ยบุกเลยบุก
เออ
ทุกเหตุแห่งทุกความนะ
ยอดเลยลูกพี่ผม
กูไม่ไหวแล้วพวกมึงทำอะไรกันตั้งนานเนี่ยโว้
วิธีด่านโชค
กูเพิ่งวิ่งมา
ก็มันไม่สำเร็จก็มันก็คือไม่สำเร็จไหมอ่ะ
มันไม่มีวิทย์ มันไม่สำเร็จก็มันก็คือไม่สำเร็จ
เฮ้ย
ว้าวกูมาแล้ว
แม่งขา
ว้ายอุ้ยมัน
แม่งค้างไอ้เหี้ยพอกูจะเข้าไปตีแม่งค้าง
ไป โจมตีโจมตีโจมตีใครเอ็นมิดอยู่ตรงนั้นวะ
ไอ้มัน
ไอ้วินไง
ไปแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้วินตายแล้วเพื่อน
อ๋อเหรออ้าวใครวะ ชุดเพชรเหมือนกัน
ไอวิน
อ้าว
ไอ้วินตายแล้วใจเย็น
ไอวินตายแล้ว
ไอ้วิน เมื่อกี้ไอ้บิน
และกูก็ตกหลุมรักควายจนได้
<laughs> ผมบอกแล้วควายมันต้องมีควายสักตัวเดียวตกไปนะมันตั้งอยู่ตั้งนาน
เออไม่รู้ว่าหลุมดักควายมีไว้ทำไมเอาไว้ดักควายไง
เออ
ชื่อมันก็บอกอยู่
มันเอาไว้ดักควาย
หลุมดักก่อนมึงจะให้ดักอะไรดักอะไรวะ
ดัก PHUTHAILAND
ดักมึงอ่ะ
ดักแต่น้อง
เออ มันดักแต่น้อง
โอ้ยโอ้ยไอบอล
กด sub กด
ไฟบอล
sub กดให้จบแตรครับ
อะไรวะไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไป
ไอ้นี่แม่งหลอนเพลงบี้เดอะสกา
กลุ่มไมค์ครับวิเราบูม
เป็นไรวะ
โจทำอะไรสักเอ้า
กูทำอะไรอะเพื่อน
หนอนมาแล้ว
ไอโจไปลื่น
เลื่อนทำอะไร
ให้กูทำอะไรอะเพื่อน
ครับ
มีคนลื่นตามมาได้ป่ะน่ะ
ธนูมานะวิน
จะคิดยังไงกับบันนิวิทมาบุกเราตอนนี้วะเราไม่มีใครป้องกันบ้านเลยนะ
รอเชียร์ในดู
ทั้งแม่งดิ
นั่นดิ
เอ้ยทำไมต้องป้องกันด้วยถามจริง
โอ้ย
เออป้องกันทำไมเลอะเทอะแป้งขุดให้เหลือแต่เตียงเลยขุดให้เหลือแต่เตียง
ก็จริงนะ กันทำไมวะ
กูโดดลงวอยก็ได้กูขอโทษ
โล่งๆอะ
<laughs>
มึงต้องกดทราบนะ
กูโดดลง กูโดดลงวอยก็ได้กูขอโทษ
กดทราบ
คือมันเสียเวลาขุด เออ
ระเบิดเลยเดี๋ยวกูระเบิดให้
ต้องกดซับนะ
กดทราบกดทราบ
มันเปลือง ไว้ทำดับเด็ก
ไม่เป็นไรอัพฟอร์ดมาเยอะ
กดทราบ
แปงไงภูแปงไงภู
แล้ว อะไร
ซิต้าคาเฟ่อยู่ใน Murder Mini Game
กินเลยกิน
อยู่เล่นตลอดเลย Murder เนี่ย
อืม
ภูจะไปจีบไหมเหรอรีบๆไปจีบเขาดิ
เออมัน
เดี๋ยวไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยอะไรวะก็ตาม
เขาอยู่
เป็นอะไรวะไอ้เ
ไม่ทัน
บดินทร์เดชานะเขาอยู่บดินทร์เดชา
รื่องจีบ
เฮ้ยเรื่องอะไรกันเหรอ
ผู้หญิงทำไมมึงต้องรอกูตลอดเลยวะ
อายุต่างกันแค่ 2 ปีเองไม่เป็นไรหรอก
1 ปีกูอยู่อายุ
อืม
1 ปี
14ไอ้แปงช่วยกูก่อนแปงช่วย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้บูมเด็ก
อุ้
กูก่อน
น้อย
แปงช่วยกูก่อน
ยไฟบอลสองลูกเลยเว้ย
เขาไม่ช่วย
เฮ้ยเอนโดโพ
ไม่ยิงมาก
แปง ดูตัวกูดีๆไม่มึงดูตัวกูก่อนตอนเนี้ยมึงดู
ช่วยอะไรช่วยภูไปจีบผู้หญิงอะนะ
เอาเฮ้ยมันโดนตั้งแต่ม.1แล้วเพื่อนทำใจ
โยหันไปทางซ้าย
ฮะ
เอาเฮเอาเฮเอาเฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวินนี่เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนั้นภูกับใครนะไอ้แก้มเหรอ
อุ้ยลวก
ไอ้ปิ่นด้วยม .2 กูโดนไอ้ปิ่น
เออมหนึ่ง ใช่
โอ้ เวทโวเคน3บาท
โอ้เบสโบเคนสามชิวเกิด
คนจริงไม่ติงนัง
เฮ้ยไอ้แปงอยู่ไหนวะแปงหันมาทางซ้ายเว้ย
ไอ้บูมบูมยังอยู่ปะฮัลโหล
ยิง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 
อ่ะเอออ่ะ
บูมบูม เมื่อกี้คือกูเข้าไปใช่ไหมแล้วกูเก็บขวาตอน final kill แม่งมีไอ้นี่บินบินดูกูสี่ตัว
อ่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
ชัดแล้วชัดแล้วใกล้ใกล้บินแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ไอ้แปงเกิดใหม่แปงเดินออกมาหันมาทางซ้ายไปจะเห็น
เฮ้ยวินเมาส์ดีเลย
เศษบางอย่างเว้ยแปง
เมาส์แหลก โอ้ย ใครก็ได้แลกลูกใครก็ได้แลกลูกธนูมาวัดกับมันดิ
เฮ้ย หรือว่านี่มัน
แป้งแลกธนูมาวัดกับมันดิ
พระเจ้า
สิก็ด้วยแปงเอา Ender Pearl มาให้กูหน่อย
วิน วิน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 หันมานี่ดิวิน
อะไร
นี่นี่นี่
ฮ่าทางกลางดีจังวะ
ดง diamond อะดง diamond อะ
ทำไมทำไม
ไอ้แปงต่อทางแล้วโยน
เห็นพระเจ้าปะ
ไปก็ได้ วะ
Ender Pearl มาให้กูหน่อย
<laughs> พระเจ้า
เห็นพระเจ้า
แล้วไปต่อทางแล้วโยน Ender Pearl มาให้กูหน่อยกูจะได้เช็คฟ้า
มาไปละไปบุก
ดีคอนเน็กเข้าไหม
กูเห็นพระเจ้าแล้ว
เห็นพระเจ้าปะ
เออ
เรียบร้อยตาย
เพื่อนสะพานไข่แล้วกันเถอะ
ไม่เป็นไรเราปล่อยให้เขาได้ เห็นโลกในตัวไปก่อน
Ender Pearl ไปเลย
ให้ปล่อยให้เขาเห็นโลก
สะพานไข่มัน
เปลือง
กว้าง
กระจอก
เปลือง
Ender Pearl ไปปุ๊บติด bug จบเลยนะ
สะพานไข่มันปา
เฮ้อ
fireball อัดก็แตกแล้วป่ะ
อย่างน้อยกูก็มีสองอัน
แล้วถ้ามันปะมันมี10 อันนะ
แล้วมันมี fireball 5 ลูกอะ
ฮะ
10 ลูกไปเลยมันไม่มี10 ลูก
เรื่องของมัน
มันจะแก้ยังไงอะ
มันปลาแบบซ้ำ
Ender Pearl เพื่อน
เฮ้ยเสียง Ender Pearl
ๆให้ปลาวะ
ใช่
เอาติดบั๊กไม่
เนี่ยเป็นไงบอกแล้ว Ender Pearl เออ
เออ
จะกลายเป็นพระเจ้าแล้ว
เนี่ย Ender Pearl มันจะติดบั๊กนี้ไงเออก็เลยไม่ใช้
จะถ่ายคลิปไหมแต่จะถ่ายยังไงมี5 คน
มึงบอกจะถ่ายคลิปไหมกูถ่ายตั้งนานแล้วเพื่อน
อ่า เดี๋ยวกำลังมา
อ๋อ
ไอ้ที่เล่นกันเมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่นะ
รอสักครู่นะ